อยากให้โค้ชเอื้อยแชร์ตอนที่ทำไอตัวฟุ้งๆอีกที <laughs> พอดีเมื่อกี้เนี่ยผมดูไม่ทันแล้วผมคิดว่าตัวเนี้ย มันเป็นตัวที่ทำให้คอนเทนต์เราอ่ะจะดูแบบดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นเนาะ ขอให้โค้ชเอื้อยแชร์ให้ดูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
ให้เรากดไปที่ องค์ประกอบนะคะแล้วก็ลองเลื่อนมาตรงกราฟิกอะค่ะลองกดดูทั้งหมด
ครับตรงกราฟิกเนาะ
อ๋อใส่ไล่
อ่าว่าข้างล่างอะมันจะเป็นภาพไล่เฉดสีอะค่ะลองกดเข้าไปดู
อืม
โอเคได้
และที่โค้ชเอื้อยใช้เป็นตัวไหนนะครับที่ทำจาง
ตัวอันนี้พอกดเข้าไปปุ๊บพอทำให้มันจางก็คือเลื่อนไปที่หน้าจอตรง toolbar ด้านล่างอะค่ะมันจะมีปุ่มเครื่องมือที่มันเป็นโปร่งใสอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะก็เรากดให้มันหนักเบาได้อะค่ะมันก็จะเบาลง
ครับแต่โปร่งใสตัวนี้จะเป็นโปร่งใสแบบทั้งภาพเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อครับก็ตรงนี้ก็ ถือว่าเป็นอีกเทคนิคหนึ่งเนาะที่ทำให้เราอันนี้ใช้งานได้ง่ายขึ้น
ทีนี้เดี๋ยวยกตัวอย่างสมมุติเป็นรูปภาพ เลือกภาพถ่ายมาหนึ่งรูปก็ได้ค่ะก็ เดี๋ยวลองเข้าไปดูสมมุติเป็น คนเดิมนะคะเป็นรูปน้องผู้ชาย
อ่ารูปน้องผู้ชาย
อ่าก็คือใส่รูปให้เต็มจอก่อนสมมติว่าไม่อยากเอาพื้นสีเขาอะค่ะ สมมติจะวางตำแหน่งตรงนี้อยากได้แค่รูปเขาคนเดียวไม่เอาพื้นหลังเนี่ยค่ะแล้วก็เลื่อนหน้าจอแล้วก็ให้กดไปตรงเอฟเฟกต์อะค่ะ
โอเค
มันจะมีรูปอันที่เป็นบอลลูนนะคะตัวเนี้ยมันจะเป็นเครื่องมือลบพื้นหลังออก กดบอลลูนไปหนึ่งครั้งแล้วก็รอเขาโหลดแป๊บหนึ่ง
อืม
นะคะแล้วจะเป็นภาพรีมูฟเรียบร้อยจะลากไปตรงไหนก็ได้
ว้าว
ที่เหลือจะไป
โอ้โห <laughs> สุดยอด
ใช้ง่ายมาก
เออ ก็ใช้อันนี้ได้เลยไม่ต้องเปลี่ยนแอปไม่ต้อง
ใช่ไม่ต้องไปใช้
สลับ
ค่ะ
รีมูฟเลย
อืม
แป๊บเดียวเลยค่ะเพราะว่าเขามีเครื่องมือให้แล้ว
perfect เลยนะครับอันนี้
ทำภาพเราสวยๆด้วยจะบอกให้
สุดยอด
โค้ชเอ้ยลองดูภาพอื่นได้ไหมครับลองดูภาพอื่น
ได้ค่ะ
แต่เจ๋งมากมากเลย
สมมุติอยากได้รูป ปวดหลังเนี่ยค่ะใส่รูปไปแล้วก็กดไปที่เดิมเลย หา ไม้เมจิกให้เจอ เอฟเฟกต์ก็กดบอลลูนนะคะ
อ่าโค้ช
มันจะได้หมดหรือว่าพยายามเลือกรูปที่มันองค์ประกอบมันเต็มนะคะมันจะสวยมาก
ครับโค้ชเอ้ยลองเปลี่ยนสีพื้นหลังสีขาวลองเป็นสีอื่นอะไรก็ได้ครับสีเข้มๆ โอ้งานเนี้ยบมาก
เส้นมันจะคมไม่ต้องมานั่งตัดทีละ
ไม่เรียน Photoshop แล้วนะคะ
โอ้โห <laughs> โอ้โหอันนี้นี่สุดยอดเลยนะ โอ้โหรัวๆเลยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอเคเลยอ่ะสวยเลยอ่ะ
ลำผลดู
กดเอ้ยเยี่ยมเยี่ยมเลยครับอันนี้ถ้าอย่างเงี้ยเราไม่กังวลมากแล้วเรื่องตัดภาพเรื่องอะไร ก็จะสะดวกสบายมากขึ้น วันนี้ก็กดหัวใจรัวๆให้กับโค้ชเอ้ยด้วยกันนะครับนะวันนี้ก็มาแชร์ให้กับเราสุดยอดมากๆเลยนะครับก็อย่างที่โค้ชเอ้ยบอกเนาะก็ไปเพิ่มเติมเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับต่อยอดแล้วเราก็จะได้เก่งขึ้นนะเป็นมืออาชีพมากขึ้นนะเขาบอกว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องทักษะนะถ้าเราฝึกฝนบ่อยๆเราก็จะเก่งขึ้นแล้วก็ใช้มันได้อย่างดีแน่นอนนะครับโอเค
เหมือนชั่วโมง
ครับผมครับใครที่ต้องการให้ส่งงานก็วันอาทิตย์นะครับส่งงานให้ตรวจได้นะครับโอเคครับขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงรวยๆปังๆ ทุกท่านครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะโค้ช
ขอบคุณค่ะขอบคุณโค้ชเอ้ยนะคะสำหรับวันนี้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณโค้ชด้วยด้วยค่ะ
ขอบคุณโค้ชเอ้ยมากๆ
บ๊ายบายครับขอบคุณ
คุณ
เลยนะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดี
สามารถด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ
สวัสดีทุกคนค่ะราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ค่ะ